สวัสดีครับเจอกับ ซี ที Thailand เนาะ ซี ที Thailand นะครับมีคำอัปเดตในเรื่องของน้องกีตาร์เนาะ แชมป์หนึ่งร้อยห้าสมัยนะครับรายการดนเพลงชิงทุนนะหลังจากที่เข้าไป cover ครับในค่ายซองเดอร์นะครับเพลงแรกที่เข้าไป cover ก็คือลาถิ่นนะครับ เท้าความเพลงลาถิ่นนี้ก่อนเพลงนี้ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ของอาจารย์ดุ่ยเชียงรัมย์นะครับเป็นผู้ชายเนาะแกเคยร้องไว้ใน TikTok พี่ชาติเคยเข้าไปดูนะใน TikTok background ก็จะเป็นท้องทุ่งนาเนาะเพลงนี้จะเล่าถึงการลาถิ่นก็คือหมายถึงว่า คนใช้แรงงานนี่แหละเนาะอ่าเราก็ ลาถิ่นจากถิ่นนะครับจากบ้านเกิดของเองมาทำงานในเมืองใหญ่เมืองหลวงหรือต่างประเทศนะครับนะ ทำให้เราแบบคิดถึงคนที่บ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่น้องคิดถึงวิถีชีวิตคิดถึงท้องไร่ท้องนาคิดถึง ต้นข้าวเขียวๆนะครับถ้าบ้านบ้านที่อยู่ริม ริมทุ่งเนาะริมอะไรพวกนี้เนาะคิดถึงต่างจังหวัดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านอาจจะติดติดกันนะหมู่บ้านหรือจะห่างกันนะครับธรรมชาติล้วนๆนะครับเพลงนี้อาจารย์ดุยเรียกดุยเชียงรำร้องไว้ก็เป็นฉบับผู้ชายแกก็ร้องไว้เพราะอยู่แล้วนะครับพี่ชาติเคยเข้าไปฟังแล้วเนาะ ซี ที Thailand ก็เคยเข้าไปฟังแล้ว สำหรับมาในโหมดของน้องกีตาร์เนาะอ่ะ โหมดกีน้องกีตาร์เนี่ยก็ กีตาร์ เป็นคนที่เสียงเพราะเสียงมีเสน่ห์มีมนต์ขลังอยู่แล้วเนาะก็มาร้องมา cover เพลงนี้นะก็ได้อรรถรสอีกหนึ่งยิ่งเป็น background ที่เป็นบ้านร้างหรือตึกร้างเนาะเป็นห้องอย่างเงี้ยมันทำให้บรรยากาศของเรานะบรรยากาศของเพลงมันเล่าเรื่องครับ อ่ะ เล่าเรื่องคิดถึงอ่ะคิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงญาติพี่น้องเนาะมันก็เป็นคนของหลายคนที่เขาเรียกว่าจากถิ่นมาเพื่อมาหาความฝันตามหาความฝันในเมืองใหญ่เมืองหลวงเนาะ ซี ดี Thailand ก็เช่นกันวันนี้เขาเข้ามาทำคลิปก็คือ เขาเรียกว่า เข้ามาเพื่อสนับสนุนให้น้องกีตาร์นะครับอ่ะ ก็ยังยังเช่นเคยเนื่องจากว่าเป็น เอฟ ซี น้องกีตาร์ก็มาผลักดันน้องกีตาร์การฟังชาติก็ ซี ดี Thailand ก็ฟังฟังเสร็จแล้วก็อ่ะก็ได้ก็ได้ความเท่ความไพเราะอีกแบบหนึ่งในเสียงฉบับของผู้หญิงนะหรือน้องกีตาร์นิภาพรนะสาวจังหวัดมหาสารคามนะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะ ในวัย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้โดยประมาณเนาะอายุของน้องกีตาร์นะ ซี Thailand ก็ออกมาทำคลิปเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี คนที่ติดตามน้องกีตาร์ช่วยกันนะครับผลักดันให้น้องกีตาร์ประสบความสำเร็จนะครับก่อนหน้านี้วิคที่แล้วก็ยอดอยู่ประมาณ สี่ห้า แสนวิวตอนนี้ก็น่าจะ ไต่ขึ้นไประดับ เกือบ หกเจ็ด แสนวิวหรือเก้าแสนวิวเลยนะครับก็อยากจะให้ เอฟ ซี นะ อ่ะ คนที่เป็น เอฟ ซี น้องกีตาร์นะช่วยสนับสนุนนะครับอ่ะเพลงนี้เพลงเป็นเพลงที่ไพเราะครับอาจารย์ดุยเชียงลำร้องไว้ก็เพราะดนตรีร้องดีดกีตาร์คอร์ดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่ว่าด้วยมนต์เสน่ห์ของอาจารย์ดุยแล้วก็น้องกีตาร์นะครับ มันก็เลยไพเราะนะครับนะ ก็ ก็นึกถึงเนาะ เขาเรียกว่านึกถึงถิ่นที่เราจากมาเนาะ ซี ที Thailand ก็มาทำงานอยู่ไกลบ้านนะครับพอสมควรนะครับนะปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่จุดเก้า แสนเนาะอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า แสนนะปัจจุบันเนี้ยก็นะ ก็ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น วิวนะครับ ก็ จาก ค่ายซองเดอร์เนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ายซองเดอร์ก็เป็นค่ายของ ค่ายเพลงของลูกคุณครูสลาคุณวุฒินั่นแหละนะลูกสาวคุณครูสลาเลยก็เป็นในเครือของแกมมี่แหละเหมือนบริษัทลูกคัดกรองศิลปินนะครับเราลองปล่อยเพลงลองให้ cover เพื่อที่จะนำพาเข้าไปสู่บ้านใหญ่ก็คือแกรมมี่โกลด์นะครับ ถ้า เอฟ ซี น้องกีตาร์ดูคลิปนี้ก็ ซี ที Thailand ก็อีกเป็นอีกอีกช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่จะผลักดันหรือ ช่วยสนับสนุนน้องกีตาร์ให้ไปสู่เป้าหมายนะครับมีซิงเกิลใหม่ๆมีเพลงใหม่ๆนะครับได้ฟังกันเพราะ น้องก็อย่างที่บอกนะการศึกษาดีเสียงดีเสียงเพราะเสียงมีเสน่ห์ยิ่งร้องเพลงแนวลูกทุ่งอีสานบอกได้เลยว่า มันเข้ากับอินมันอินกับเสียงอ่ะเสียงก้องกังวานนะครับโดยเฉพาะเสียงที่ร้องเพลงแนวสไตล์ของ คุณต่ายอรไทยเนาะมันก็จะทำให้แบบ เสียงที่ไพเราะมากเลยนะครับยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ซี ที Thailand เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรืออัปเดตน้องกีตาร์นิภาพรนะครับสาวจังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ช่วยผลักดันให้น้องและช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ซี ที Thailand ทำคลิปดีๆนะผ่าน ช่อง YouTube นะครับขอบคุณครับ